สวัสดีครับ วันนี้ บิตคอยน์ขึ้นเยอะเลยนะ กลายเป็น 4,100,000 กว่าแล้วนะ แป๊บเดียวเองอะ <laughs> เขียวทุกตัวเลยไม่มีตัวไหนแดงเลย นี่จะให้ดูเห็นไหม ICP เพิ่งพูดอยู่ไม่นานเลยนะ ไม่นานมากเลยเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวไปให้ดูเห็นไหมนี่กราฟรายมันนะ ทำ new high ไปแล้วเห็นไหม พูดถึงไม่นานเลย เดี๋ยวให้ดู 7,000 แล้วนะ จาก 5,000 มา 7,000 นะ แค่ข้ามวันนะ แป๊บเดียวเองนะ เห็นไหม <laughs> เหรียญเก็บมูลค่าของเราบอกแล้ว แต่ก็ไม่ค่อยอยากให้มันขึ้นเร็วเท่าไหร่นะ แต่รอบเนี้ยเหมือน ICP จะมาแรงสุดนะ รู้สึก บรรดาเหรียญที่เรามีอยู่อะ โซก็แรงนะ แต่โซแรง แต่โซมันแรงอยู่แล้วไง โซมันแรงเป็นเสมอต้นเสมอปลายอยู่แล้วไง ICP เห็นไหม เพิ่งเก่งอะ ไม่นานนะ ขึ้นมาเลยนะ <laughs> มีอยู่ 5,000 พูดเยอะ แล้วก็ตัวไหนอีก กาล่านี่ก็เหมือนกันนะ กาล่านี่อยากให้ขึ้นมาก ตอนนี้กาล่านี่ก็ถือว่า ตอนลงมันก็ไม่ค่อยลงนะ ตอนลงบิตคอยลงตัวนี้ลงก็ไม่ค่อยเยอะนะ ลงถือว่าโอเค กาล่านี่ก็โอเคอยู่ เหรียญที่อยากให้ขึ้นมากที่สุดคือเหรียญกาล่า มันมีโอกาสนะ เพราะว่ามันเหมือน มันมีโอกาสอะดูจากกราฟอะน่าจะมีโอกาสตัวไหนอีก เนียขึ้นมาเยอะนะ เนียขึ้นเยอะ ตัวไหนอีกวะ ลูน่าอ๋อลูน่า เมื่อกี้เห็นว่าคืออ๋อลูน่าไม่เท่าไหร่ ก็มีเนียเนี่ยแหละขึ้น 14% โซ 10% ICP 16% เนี่ยแหละ <laughs> สุดยอดเลยเนี่ย เห็นไง จากการถือไว้นะ ถือเหรียญไว้ก็ถือว่าวันนี้ก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ โซผมเท่าที่ดูโซเนี่ย259 new high ในอดีตนะ มันเกินอยู่แล้วแหละ ในอนาคตอะถ้าบิตคอยมันขึ้นไปทำ high บิตคอยมันขึ้นไปถึง 150,000 ไอเนี้ยมันอาจจะเป็น 1,000 เลยก็ได้นะ มีสิทธิ์นะไอโซเนี่ย แล้วก็ไอโซเนี่ยดอกเบี้ยเยอะด้วย คือเท่าที่ดูเนี่ย มันไม่จำเป็นนะเหรียญดอกเบี้ยเยอะดอกเบี้ยน้อยอะ เนี่ยโซดอกเบี้ยต้อง 7-8% เห็นไหม ให้ดอกเบี้ยเยอะด้วยแถมขึ้นเยอะอีกได้2เด้งเลยเห็นไหม เนี่ยอย่าง ICP นี่ก็เยอะนะมันขึ้นเยอะก็จริงแต่มาให้ดอกเบี้ยก็เยอะนะเห็นไหมบอกแล้วมันไม่แน่ไม่นอน ไม่ต้องไปดูดอกเบี้ยหรอกเพราะว่า บางทีมันก็เกี่ยวบ้างนะบางคนบอกว่าดอกเบี้ยเยอะแล้วมันจะไม่ขึ้นอ่ะมันก็มีบ้างมันก็แล้วแต่บางทีมันก็ไม่แน่ไม่นอนอ่ะ แต่ไอที่สำคัญอ่ะคือ market cap อ่ะมากกว่าเนี่ย market cap ตรงเนี้ย BTC เป็น50 trillion แล้วนะ เนี่ยอันนี้สำคัญกว่าไอ้ดอกเบี้ยนะบางทีดอกเบี้ยเยอะๆมันก็ไม่ขึ้นก็มีอย่างพวกเหรียญ เค้กอะไรอย่างเงี้ยดอกเบี้ยมันเยอะเมื่อก่อนดอกเบี้ยเยอะแต่ตอนนี้ดอกเบี้ยมันก็น้อยลงนะ เรื่องดอกเบี้ยไว้เดี๋ยวพูดกันทีหลัง วันนี้ขอชมเหรียญ ขึ้นก่อนนะ ICP มาดูว่า เป้าหมายเราไปที่เท่าไหร่ตัวเนี้ยความจริงอ่ะขอแค่สัก ขึ้นไปสัก16 บาทขึ้นไปสัก 6-70 อ่ะก็พอใจแล้วนะ ประมาณ 6-70 อ่ะ60อ่ะก็โอเคแล้วนะ คิด60นี่ก็ไม่ได้เยอะนะเพราะไฮเก่ามันก็ ไฮเก่า80กว่าบาทอ่ะขอแค่60อ่ะก็น่าจะได้อยู่นะ ขอแค่นี้นะ เป็นไปได้ด้วยนะบอกเลยไม่เวลาขาขึ้นอ่ะเป็นไปได้นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนีย เห็นมาเงียบๆนะ <laughs> มันก็ขึ้นเยอะนะเนี่ย เนียเนี่ย7 บาทเนี่ย ขึ้นเยอะนะ เนี่ยจะเอากี่เท่าดีอ่ะ ผมว่า 3-4 เท่าน่าจะได้นะคิดว่า 3-4 เท่า มีโอกาสได้อยู่ เหรียญอื่นก็ไม่ได้ขึ้นแต่ความจริงมันก็ขึ้นทุกเหรียญนะเหรียญด็อกอะเห็นว่าเหรียญมีมามันก็ใครบอกเหรียญมีไม่ดีเหรียญมีมันก็มานะไม่ใช่ไม่มา วันนี้ขอทำภารกิจหน่อยนะแล้วก็ไปแล้ว ดึกแล้ว 01:24 น.ขายก่อน อ้าวทำไมขายไม่ได้ อ๋อ แป๊บหนึ่ง เหมือนเน็ตช้าๆไงไม่รู้อะแล้วก็ลืมใส่เป็น market ไง ขายก่อน อุ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้แป๊บหนึ่งหรือว่าขายไปเอาขายแล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปซื้อ ดูน่าซีนะ ดูน่าซีเดี๋ยวก่อนซื้อ เนี่ยทำภารกิจก่อน ขายเหรียญที่มีเยอะๆแล้วไปซื้อลูน่าซีใช่ไหม แล้วก็ทำเรื่องฝาก max confirm โอเคเรียบร้อย แล้วก็ไปทำเรื่องขายโซ ขาย แล้วไปซื้อ ขายโซไปซื้อ Axie นะ Axie ซื้อไปเลย Axie โอเค แล้วก็ได้ Axie ก็มาฝากต่อ เนี่ยทำอย่างเงี้ย ทุกครั้งนะ ส่วนตัวทำอย่างนี้ทุกครั้งนะ ที่มีโอกาส มีความเสี่ยงว่าจะขึ้นเตือนเนี่ยทุกครั้งเวลาอัดคลิปก็จะทำเพราะว่าไหนๆอัดคลิปแล้วก็ทำภารกิจไปด้วยในตัวเลย เดี๋ยวดูดอกเบี้ยหน่อย เนี่ย ฝากเหรียญน่ะได้กำไร450ได้ดอกเบี้ย452นะต่อวันนะ ก็ถือว่าเยอะอยู่เหรียญโซนี่ก็ขึ้นมา จะกำไร 600% แล้วนะ ให้ดูเฉยๆแค่นี้แหละ โอเคไม่มีอะไรแล้วตัดคลิป